มาครับทุกคนมา ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอัปเดตตัวละครนะครับมาพูดถึงเรื่องยิบย่อยกันก่อนนะอย่างแรกนะครับแพ็กเกจ skin ทองของ My Eye เนี่ยครับจะเข้ามาขายแบบจำกัดเวลานะ และชื่อ skin ของ My Eye นะครับจะมีชื่อว่าสถาปนิกอันนี้คือชื่อ skin นะทุกคนแล้วก็เครื่องประดับนะครับจะมีชื่อว่าอนุสรณ์แห่งการล่วงลับครับและทั้งสองอย่างเนี่ยจะมาขายวันที่ 29 เมษายนนะครับของเซิร์ฟเราเนาะ แล้วเรื่องถัดไปนะครับทุกคนก็จะมีประวัติที่เพิ่มเติมเข้ามาของแอนนี่เลสเตอร์นะครับหรือว่าช่างประดิษฐ์ของเล่นนั่นเองนะทุกคนเนี่ยครับต่างได้รับภารกิจบางอย่างมาตั้งแต่เกิด และพวกเขาเนี่ยครับต้องมาแบกรับภาระและบาปที่ไม่ควรได้รับหากแม่ของแอนนี่เนี่ยครับไม่ทิ้งเธอไปเธอก็น่าจะเติบโตมาอย่างมีความสุขในครอบครัวของพ่อค้าที่ร่ำรวยณสาธารณรัฐเช็ก และมีความสุขในวัยเด็ก มากกว่าใครที่จะได้รับมัน แต่ณตอนนี้ทางรอดเดียวของแอนนี่คือห้องที่เต็มไปด้วยของเล่นไม้ที่จะพาเธอไปได้ทุกสิ่งกำแพงอันสูงส่งต่างผูกไว้กับการโกหก และการทรยศ ทำให้โลกของเธอแทบแหลกสลาย โชคดีที่ความหวังของชีวิต มักเกิดจากความหวังของตัวเอง แอนนี่ตั้งร้านขายของเล่นและของเล่นเหล่านี้ทำให้เธอมีชีวิตรอดอยู่ได้ มากกว่าเงินตาและสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอ ก็คือร้านขายของเล่น ซึ่งเธอค่อยๆจะพัฒนามันขึ้นแอนนี่ได้ปลุกความมั่นใจและสาบานว่าจะทวงคืนศักดิ์ศรีของเธอ จนกระทั่งเธอได้พบกับกล่องจดหมายเชิญและข้างในระบุว่า รู้เรื่องเกี่ยวกับนักต้มตุ๋น2คน เธอจึงตัดสินใจตรวจสอบ อ่ะ ทั้งหมดก็อยู่มาเท่านี้นะทุกคนผมอาจจะเรียบเรียงใหม่บ้างถ้าใครอยากอ่านเต็มๆก็ลิงก์ด้านล่างนะครับแก๊งมันเผาแปลมันเนาะซึ่งก็จะเรารู้อะไรบ้างแอนนี่เนี่ยมาจากสาธารณรัฐเช็กแล้วก็อะไรอีกแอนนี่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับนักต้มตุ๋น2คนเนี่ยผมก็ยัง จำในเรื่องไม่ได้นะใครนะ นักต้มตุ๋น2คนที่ใครตัวละครใหม่หรือเปล่าที่จะมาหรืออาจจะมีอยู่แล้วที่ผมจำไม่ได้ อ่ะไปดูเรื่องถัดไปกันดีกว่าทุกคนเรื่องถัดไปก็จะมีโปรไฟล์ต่างๆครับอย่างที่เราเห็นกันเลยเนาะ ก็จะมีโพลันอันเดตอันโตกาลาเทียจิตรกรคลิกเก็ตแล้วก็ แมลงครับหรือว่านักกีตะนั่นเองนะ อ่ะจะมีตัวละครประมาณนี้นะครับแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยได้มายังไงล่ะมาทุกคนผมทำไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยืดเกินครับผมจะพยายามรวบแบบรวบสั้นๆเลยนะอย่างแรกนะครับให้เราเนี่ยครับไป login เพื่อรับจดหมายลำพึงอ่ะพอได้จดหมายเสร็จนะครับเราก็เอาไปแลกกรอบกราฟฟิตี้กราฟฟิตี้นะแล้วก็โปรไฟล์ dynamic ไอที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นั่นเองนะแล้วก็บัตรปลดล็อก skin เครื่องแต่งกายแล้วเวลากิจกรรมก็วันที่ 29 นะครับถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนั่นเองนะและเราเนี่ยครับสามารถเอาจดหมายลำพึงลำพันเนี่ยไปโหวตตัวละครได้นะครับอ่ะถ้าโหวตตัวละครเนี่ยครับถ้าตัวไหนมันซ้ำกับปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเลื่อนเป็นอันดับถัดไปนะครับและตัวละครผู้รอดชีวิตที่ได้อันดับ 1 กับอันดับ 2 นะครับและ hunter อันดับ 1อ่ะจะได้เป็นดาวจรัสฟ้าก็น่าจะเอามาขายนั่นแหละ แล้วก็จะมีบัตรส่วนลดอีกนะครับ 15% 30% แล้วก็ 40% ก็จะมาพร้อมกันนั่นแหละ แล้วก็อะไรอีกก็จะมีหนังสือดาวจรัสฟ้าครับ ก็เราเนี่ยสามารถดูได้ว่าไอ้ดาวจรัสฟ้าแต่ละปีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเรามีเครื่องแต่งกายดาวจรัสฟ้าเนี่ยครับ เราก็จะปลดล็อกหนังสือภาพ แล้วก็จะได้รับป้ายจดหมายแท็กพิเศษไอ้ที่มันอยู่ข้างๆชื่อไอ้แท็กอันต่างๆนั่นแหละทุกคนก็มาพร้อมกันนั่นแหละ อันนี้คือผมรวบให้เลยนะ เพราะว่าผมทำไปรอบหนึ่งแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันยาวมันยืดเกิน เมื่อกี้ถ้าผมพูดเร็วยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมจะได้ปรับเนาะ แต่ว่าผมกลัวทุกคนไม่เข้าใจครับ อันนี้คือแบบทำมาหลายรอบมากนะ กว่าจะเสร็จเนี่ย คือบางทีมันก็ยืดเกินไป บางทีมันก็ช้าเกินไป เอื่อยเกินไป มันไม่ทันใจวัยรุ่นครับ ไม่ทันใจวัยรุ่นเนาะ และมาดูฝั่งเซอร์กันดีกว่านะครับอ่ะตัวแรกคือนักโทษนั่นเองนะ นักโทษนะครับ สายฟ้าเนี่ยปกติเนี่ยเราต้องชาร์จก่อนใช่ไหม แต่ครั้งนี้คือไม่นะครับ เขาจะให้มาเลยตอนเริ่มเกมนะ แล้วก็ปรับอัตราการสูญเสียครับ จาก 10-20% เนี่ยเป็น 5-15% นั่นเองนะ บางทีเราวิ่งไปแล้วเราเจอฮันเนี่ยเราก็มีสายฟ้าเอาไว้เอาตัวรอดได้ แล้วก็บุรุษไปรษณีย์นะครับลดระยะเวลาการส่งจดหมายครับจาก 12 วิเนี่ยเป็น 5 วิ แล้วก็เพิ่มระยะการกระโจนของน้องหมาเราเนี่ยครับจาก 15 เมตร เป็น 20 เมตร แล้วก็ความเร็วเนี่ยจาก 11 เมตรต่อวิเป็น 15 เมตรต่อวิ ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆ แบบโอ้โหอาจจะติดแบบ meta ได้เลยนะ และตัวถัดไปครับคือจิตรกรนั่นเองนะ มีอะไรบ้างล่ะ เพิ่มระยะเวลาการ stun hunter ครับจาก 3 วิเป็น 3.5 วิ แล้วก็ลดระยะเวลาการวางภาพครับจาก 1 วิเป็น 0.6 วิ แล้วก็เมื่อเราวาดภาพเนี่ยครับเราเนี่ยสามารถข้ามหน้าต่างและข้ามแผ่นไม้ได้ โดยที่ภาพเนี่ยมันก็จะหยุดวาดเขาบอกไว้นะครับว่าวาดภาพไม่สำเร็จ ซึ่งผมคิดว่าก็ดีครับ ผมให้ขีดหนึ่งนะ แล้วก็ตัวขนใจของใครหลายคนนะครับ ก็คือทนายนั่นเองนะ <laughs> แล้วทนายเนี่ยปรับอะไรบ้าง จะนำความเร็วในการข้ามหน้าต่างและข้ามแผ่นไม้ช้านะครับ ออกไปต่อไปเนี่ยจะไม่ข้ามช้าอีกแล้วโอ้โหก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะ แค่นั้นไม่หมดครับ เราเนี่ยสามารถดูแผนที่ได้นานขึ้นครับ ใช้แผนที่ได้นานขึ้นจาก 30 วิเป็น 40 วิ ถือว่าปรับมาผมให้ขีดนึงนะ ผมรู้สึกว่า ดีครับมันควรเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว และตัวถัดไปก็คือเซียนนั่นเองนะครับ ถ้าเราส่องนกไปหาใครนะครับ เพื่อนของเราเนี่ยจะเห็นไอคอนว่ากำลังส่องอยู่นะมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมาบ่นกันว่าโอ้เซียไม่ส่องนกเลยอะไรประมาณนั้นแหละ แต่อันนี้ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเห็นเฉพาะคนที่เซียส่องหรือเห็นทั้งทีมอ่ะอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำหอมนะครับจะปรับให้เมื่อเราเนี่ยครับโดนอะไรก็ตาม ตอนที่เรากดน้ำหอมอยู่นะ ถ้าเรากดน้ำหอมปุ๊บเราโดนอะไรก็ตามเนี่ยครับพอเรากดกลับเนี่ยมันจะเอาออกทั้งหมดนะที่เป็นสถานะไม่ดีนะครับ ฉะนั้นโพลันก็น้ำหอมก็ไม่ได้แพ้แล้วนะฮัลโหล <laughs> แล้วมาถึงตัวถัดไปนะครับคือตัว meta ของหลายคนนั่นเองนะเมอร์เซนเนี่ยครับจากปกติเนี่ยนั่งเก้าอี้นาน 30% จะเหลือ 10% ว้าว แล้วก็อย่างถัดไปนะครับจำนวนทำปลอกแขนเนี่ยครับจาก 4 อันจะเหลือ 3 อัน ว้าว แล้วก็ถ้าเราสลับปลอกแขนไปให้เพื่อนนะครับจาก 3 อันเนี่ยจะเหลือ 2 อัน โอ้โห นี่คือการ nerf เมอร์แบบ nerf สุดๆเลยนะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจครับ มันจะมีตัวมาแทนอยู่เนาะ มันคือการ nerf แบบ nerf สุดๆครับ จากตัว TS เนี่ย ผมว่าไม่ TS แล้วแหละ เมอร์เนี่ย ผมคิดว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่งั้นเกมมันก็จะมีแต่เมอร์แต่เมอร์เนาะ มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วแหละ ผมคิดว่านะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวตัวถัดไปเนี่ยจะมาแทนเมอร์นะ ผมคิดว่า อันนี้เท่าที่ผมคิด ถ้าเขาปรับมาจริงนะ ประโยคบางประโยคนะครับ ถ้าเราไม่ได้เห็นว่าวิดีโอมันเป็นยังไงเนี่ย ไม่ได้เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงเนี่ย เราก็ยังสับสนอยู่นะ อย่างเช่นอย่างแรกนะครับ เราเนี่ยจะแบ่งความสามารถออกเป็น 3 ขั้นครับ ในการที่ทำให้ hunter เนี่ยตาพร่ามัวนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีระยะการใช้งานครับ ระยะก็คือ 32 เมตร 10 เมตร แล้วก็ 6 เมตร เราเนี่ยครับสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขั้นไหน แล้วเมื่อสิ้นสุดนะครับก็จะมี delay ขั้นถัดไปเนี่ยคือ 10 วิ อ่ะ แล้วตำแหน่งของเราเนี่ยครับร่างจริงเนี่ยจะโผล่ภายใน 1 วิ มาถึง keyword สำคัญกันดีกว่าครับ อันนั้นทิ้งไปก่อนก็ได้เนาะ ผู้ล่าที่ถูกใช้ความสามารถนะครับก็จะมีขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วก็ขั้นที่ 3 นะ จะมองเห็นร่างล่าช้าก็คือ 1 วิ 2 วิ แล้วก็ 2 วิ อันนี้ผมคิดว่ามันก็ใกล้เคียงกับอันเดิมนั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย บางทีอาจจะสั้นลงด้วยซ้ำ แล้วก็เพิ่มความสามารถนะครับ ไอเนี้ยที่สำคัญนะ เพิ่มความสามารถเมื่อ hunter นะครับโจมตีเราขณะที่เขาเนี่ยตาพร่ามัวอยู่ ก็คือขณะที่เรากดนาฬิกาอยู่เนี่ยแหละ เราเนี่ยครับจะไม่ล้มลงทันทีเป็นระยะเวลา 5 วิ คล้ายๆกับว่ามีไทยอยู่นะ ไม่ว่าจะโดน damage เท่าไหร่นะครับ ย้ำว่าเท่าไหร่ก็ตาม เราก็จะไม่ล้ม ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันดีมากนะ ขนาดเมอยังล้มเลย ขนาดเมอเนี่ยครับโดน damage เกินก็ยังล้มนะอ่ะโดน Gamekeeper ดึง Terror Shock ดึงมาปุ๊บตบต่อ <laughs> ล้มนะช่วยไม่ได้ แต่ว่าต้นเรือเนี่ยครับโดน damage เกินมาเท่าไหร่ก็จะไม่ล้ม แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยครับมันสั้นนะมันมีแค่ 5 วิ แต่ผมคิดว่า 5 วิเนี่ยถ้าเราแบบ วิ่งไวสักหน่อย วิ่งไปรอช่วยสักหน่อยเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหถ้าวัดกันแถวแถวเก้าอี้นะครับระยะประมาณ 10 เมตรเนี่ยยังไงก็ช่วยได้นะผมคิดว่า แต่ว่าข้อเสียผมเห็นอย่างหนึ่งนะ คือถ้าระยะไกลจริงๆเนี่ยครับถ้าอยู่ไกลจริงๆเนี่ย อาจจะโดนดักไกลได้นะและตัวถัดไปนะครับที่เก่งได้แป๊บเดียวก็โดน nerf เนาะก็คือคนป่านั่นเองนะครับการขี่หมูเนี่ยครับอ่ะขี่หมูครั้งแรกเนี่ยเราจะมีระยะเวลาในการขี่หมูเนี่ยคือ 65 วิใช่ไหมแต่ถ้าขี่ครั้งถัดไปนะครับยิ่งขี่บ่อยเท่าไหร่เนี่ยระยะเวลาในการขี่หมูของเราเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะก็คือขี่หมูได้ไม่นานเท่าเดิมครับก็จะลดลงตามขั้นเลยนะก็อย่างที่เห็นกันนะครับ65 50 40 30แล้วก็ต่ำสุดก็คือ30นะครับขี่หมูได้30วิฮัลโหลมัน จะพอชนได้ไหมเนี่ยชนครั้ง2ครั้งมันก็หมดละมั้งก็ถือว่าถูกลดระยะเวลาในการขี่หมูไปเยอะครับและถ้าถูกรบกวนนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าโดนตีนะอันนี้ผมสันนิษฐานเฉยๆนะถ้าโดนตีแม้แต่แผลเดียวเนี่ยครับระยะเวลาในการขี่หมูก็น่าจะเป็น60วินะ อันนี้เขาเขียนว่าถูกรบกวนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันประมาณไหนเนาะต้องรอดูอีกรอบนึงครับ แล้วก็ Explorer นะครับหรือว่าย่อส่วนเนี่ยจะถูก nerf ระยะเวลาในการขุดหาสมบัติครับคือ 5 วิ ขุดช้าลง 5 วิ ซึ่งผมคิดว่า nerf นะ nerf ประมาณขีดหนึ่งแล้วกัน และตัวถัดไปเป็น My Eye นะครับ เมื่อเราเคาะไม้เท้าเนี่ยครับ จะแสดงระยะของ Hunter อ่ะ 1.5 เท่าจากเดิม ผมก็งงว่าคืออะไรปกติก็เห็นทั้ง map อยู่แล้วไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรครับ และเมื่อเราเคาะไม้เท้าหนักนะครับ น่าจะมีการเคาะ 2 แบบเนาะ จะลดความเร็วในการข้ามหน้าต่างและพังแผ่นไม้ของ Hunter นะครับ 30% 22% แล้วก็ 14% อันนี้ผมถือว่า buff มาเยอะอยู่นะ แต่ต้องดูนะครับว่าเคาะไม้เท้าไปแล้วเนี่ย ผลของการเคาะเนี่ยมันจะอยู่นานเท่าไหร่ ไม่ใช่แบบ 0.2 วิอย่างเงี้ยอ่ะพังไม้ช้า 30% 0.2 วิ คือถ้าจะไวขนาดนั้นเนี่ย Hunter ยืนรอให้มันหมดก็ได้นะ แต่ก็ถือว่า buff มาก็เป็นตัวแบกที่ดีครับอ่ะต้องรอดูอีกรอบนึงเนาะ และเรื่องถัดไปนะครับก็คือ nerf Mechanic นั่นเองนะ ความเร็วในการถอดรหัสของ Mechanic นะครับ ปกติเนี่ยจะถอดไว25%นะ ก็คือ125%นั่นแหละ ถ้าจะดูรวมๆเนาะ ก็จะเป็น 100%นะครับ 100%เนี่ยก็จะปั่นเท่าตัวปกติเลยนะ และเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บเนี่ยจากเราปั่นช้า 45%เนี่ยก็จะเหลือ 35%ต่อคน และเมื่อเพื่อนบาดเจ็บ 2 คนนะครับ การปั่นช้าจาก 37.81%เนี่ยจะเป็น 42.25%นะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนเจ็บเนี่ยเราจะปั่นไวขึ้น ถ้าให้สรุปง่ายๆนะ เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะไม่ได้ปั่นไวเราจะปั่นเท่าตัวปกติ แต่ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าหุ่นเนี่ยมันจะปั่นช้าไหม ถ้าหุ่นเนี่ยยังปั่นไวอยู่ ผมรู้สึกว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลย Mechanic ยัง TS แต่ถ้าหุ่นปั่นช้าด้วยเนี่ย อันนี้แหละมีประเด็นละ Mechanic แล้วก็นักคริกเก็ตนะครับจะเป็นการ buff เน้นๆเลยนะ cooldown ตอนเริ่มเกมเนี่ยครับไอ้ cooldown สถานะระเบิดไอ้ตีและ stun ทันเนี่ยจะเอาออกนะครับและจะเพิ่มระยะเวลาเนี่ยครับจาก 20 วิเป็น 30 วิไอ้สถานะไอ้ตี stun ทันเนี่ยแล้วก็เพิ่มความเร็วในการข้ามหน้าต่างและข้ามแผ่นไม้นะครับจาก 20 เป็น 40 อันนี้ถือว่า buff เยอะมากน่าจะเป็นตัวที่ข้ามไวสุดแล้วมั้งผมคิดว่าถ้าไวกว่านี้ก็เดินทะลุแล้วนะแล้วก็เราเนี่ยครับสามารถกดหยุดสถานะระเบิดได้ครับอันนี้ผมคิดว่าดีนะกดหยุดสถานะตี stun ทันเนี่ยถ้าเราไม่ชอบแล้วก็กดอ่ะยกเลิกได้ครับโดยรวมครับปรับมาดีมากผมให้ขีดหนึ่งนะแล้วก็จะมีการ buff นักกีตะนะครับให้เราเนี่ยเลือกตำแหน่งได้ว่าเราเนี่ยจะเสกแมลงไว้ตรงไหนผมคิดว่า น่าจะเป็นคล้ายๆกับเวลาที่เราเล่นกาลาเทียแล้วเสกรูปปั้นน่ะให้เราเลือกได้ครับแต่ต้องดูก่อนนะครับว่าจะทั้ง map หรือเปล่าถ้าทั้ง map นะครับอันนี้จะเป็นแบบ buff ผมคิดว่าน่าจะ2ขีดเลยนะแล้วก็ถ้าเราเสกตรงที่เรายืนนะครับจะไม่ดันตัวเราออกไปเนาะแล้วก็ถ้าเราเอาไปผลักเพื่อนเนี่ยครับเพื่อนของเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเสมอแล้วก็เพิ่ม cooldown ในการ สลับไปดูแมลงครับแล้วก็สลับมาดูตัวละครหลักเนาะก็จะได้ไม่โกงเกินไปอะไรประมาณนั้นแหละเพิ่ม cooldown 10 วิแล้วก็ปรับท่าทางผู้รอดชีวิตที่ถูกแมลงผลักครับก็ถือว่า buff มาเยอะนะครับถ้าเสกได้ทั้ง map ผมคิดว่า buff มา 2 ขีดครับ ผู้รอดชีวิตทั้งหมดทั้งมวลก็มีมาเท่านี้นะครับ ต่อไปไปดู hunter กันดีกว่าเนาะ แล้วก็ skill ปักเข็มนะครับ ไอ้ skill ปักไปโซนของกาลาเทียเนี่ยครับ จะถูก nerf นะ จากปกตินะครับจะอยู่ได้ 16 วิ ถ้าเราปักไปโซนเซอร์เนี่ยจะอยู่ได้ 16 วิ ก็จะเหลือ 12 วิ แล้วก็ยังเพิ่ม cooldown อีกนะครับ จาก 12 เนี่ยครับเป็น 15 วิ ก็ถือว่า nerf กาลาเทียครับ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขีดด้วยซ้ำนะ อาจจะขีดนึงแล้วกันนิดหน่อยครับ ผมคิดว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีการปรับเกชานะครับให้พุ่งไวขึ้น แล้วก็เมื่อ skill ปลดล็อกขั้นที่2เนี่ยครับ จะสามารถปาผีเสื้อได้ไวขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ และน้องถุงนะครับเราเนี่ยครับจะดึงลูกไฟม่วงได้สั้นลงครับจาก 36 เมตร จะเหลือ 32 เมตรนั่นเองนะ แล้วก็เซอร์เนี่ยครับเมื่อทำลายต้นไม้ของเราเนี่ยจากปกติจะใช้ระยะเวลา 12 วิ จะเหลือ 8 วิ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการวนของลูกไฟม่วงนะครับจาก 30 วิ จะเป็น 40 วิ อันนี้ก็คือการ buff แล้วก็ความสามารถที่2นะครับไอ้รากไม้เนี่ยจะไม่มีผลกับผู้รอดชีวิตคนเดิมซ้ำๆภายใน 4 วิ แล้วก็แจ็คเดลิปเปอร์นะครับนำการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างเข้าสู่หมอกออก ผมคิดว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างเข้าสู่หมอก อันนี้น่าจะเป็น buff นะ เพราะว่า ตอนที่เราเข้าสู่หมอกเนี่ยเราอาจจะเดินไวแบบเท่าล่องหนหรือเปล่า อันนี้ต้องดูอีกรอบหนึ่งครับเขาบอกว่านำการลดความเร็วเนี่ยออก ผมจับ keyword ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ buff นะ และ hunter ตัวถัดไปนะครับก็คือหมึกนั่นเองนะ หมึกนะครับโดน nerf เรื่องความเร็วในการเช็ดเลือดครับ เวลาที่เราตีเนี่ยครับเราจะเช็ดเลือดนานขึ้น 0.5 วินะ และถ้าตีปกตินะครับจะตีได้สั้นลงนะ แล้วก็นำเวลาที่เราปลดล็อก skill ขั้นแรกใช่ไหมทุกคน มันจะได้หนวดมาฟรี อันนั้นก็เอาออก แล้วก็ลบกลไกครับ กลไกที่มีผู้รอดชีวิตเนี่ยอยู่หลายๆคนเนี่ยหนวดเราเนี่ยมันจะ boost มันจะชาร์จได้ไวขึ้นมากๆนะครับ ก็จะเอาออก ผมคิดว่าจะ nerf เพื่ออะไรทีมงานหมึกมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว อย่างแรกนะครับ เรื่องความเร็วในการเช็ดเลือด เราก็ต้องดักให้ไกลขึ้น ถ้าจะเบิ้ลเซอร์ แล้วก็เรื่องให้หนวดเมื่อปลดล็อก skill ก็เราก็จะมีหนวดไปดักหน้าเก้าอี้ได้น้อยลงนั่นแหละทุกคน แล้วก็เมื่อมีคนอยู่เยอะๆได้หนวด boost ขึ้นเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะมีผลใน 8v2 นะครับ อ่ะโดยรวมผมมองว่าโดน nerf ไป 2 ขีดนะครับ จริงๆเนี่ยมันอาจจะ 3 ขีดด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้นเรือเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูก buff มาใหม่อาจจะมาแทนเมอร์เซนถ้าต้นเรือมาแทนเมอร์เซนแล้ว แล้วก็ nerf บอลบอลนะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตโดน damage จากระเบิดภายใน 1.2 วิจะไม่สามารถโดนระเบิดได้อีกอ่ะเอาไว้กันดักหน้าเก้าอี้นั่นแหละ แล้ว skill ปลดล็อกขั้น2นะครับหรือว่า skill เต็มเนี่ยระยะเวลาในการชาร์จระเบิดนะครับมันจะนานขึ้นจาก 4 เป็น 5 วิ และระเบิดของเรานะครับจะไม่สามารถขัดขวางผู้รอดชีวิตในการช่วยเหลือจากเก้าอี้ได้นะ ก็ถือว่า nerf นะครับผม nerf ไป 2 ขีดเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่มาแบบนี้ก็ได้ทุกคนเพราะว่าไอ้แบบเนี้ยผมเห็นหลายรอบแล้วนะ หลายรอบละเป็นครึ่งปีแล้วมั้งและผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดจบแม่งูก็ได้นะครับอ่ะเมื่อแม่งูไปอยู่ใกล้ใครนะครับในระยะ 20 เมตรเนี่ยผู้รอดชีวิตจะได้รับการแจ้งเตือนครับก็คือถ้าจะไปเก็บแผลฟรีเนี่ยก็เก็บไม่ได้ <laughs> ผมคิดว่าลำบากครับแม่งูเนาะและยังไม่หมดนะครับเมื่อแม่มดหรือกาฝากนะครับใช้ skill จะมี cooldown เพิ่มขึ้นอ่ะให้ลูกงูหรือว่าแม่งูเพิ่มขึ้นอีก 20 วิอะไรประมาณนั้นแหละ และวูชางนะครับเมื่อเปลี่ยนร่างนะครับเซอร์ทุกคนจะได้ยินเสียงอ่ะแล้วก็ปรับแถบ skill check ของวูชางนะครับร่างดำเนาะเมื่อใช้กระดิ่งใส่ผู้รอดชีวิต แล้วก็กระดิ่งของวูชางเนี่ยครับสั้นลงจาก15 เมตรจะเหลือ 11 เมตรนะกันการเบิ้ลหน้าเก้าอี้นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็ถือว่า nerf นะครับ nerf ขีดหนึ่งผมคิดว่าแล้วก็กิ้งก่านะครับก็คือ nerf กิ้งก่า <laughs> what เพิ่ม cooldown ในการกระโจนหาเหยื่อนะครับจาก 9 วิเป็น 11 วิไอ้ skill พุ่งนั่นแหละ skill กระโดดนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการกระโจนพุ่งโจมตีเหยื่อนะครับหรือว่า black swing เนาะเล็กน้อย ผมคิดว่าไอตอนตะครุบลงนั่นแหละอ่ะเพิ่ม delay เล็กน้อย แล้วก็ nerf ลุงนะครับ nerf ลุง <laughs> อ่ะเมื่อเซอร์กำลังคุมเครื่องอยู่นะครับลุงเนี่ยไม่สามารถคุมเครื่องได้ แล้วก็ปรับการกระจายของเครื่องครับให้มันกระจุกกันจนเกินไปเนาะซึ่งจะเจอได้ในโหมดกำหนดเองนะครับผมคิดว่าไม่น่ามีผลกับ rank อ่ะแล้วก็ถ้าลุงใช้กำแพงปิดประตูนะครับใน map สวนสนุกเนี่ยกำแพงจะหายไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็จะมีการปรับ map นะครับ map โรงพยาบาลหฤทัยเนี่ยครับอ่ะตำแหน่งบริเวณกรงนกเนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้าต่างนะครับเป็นช่องโหว่แทนนะแล้วก็ map นครไม่หลับไหลนะครับบ้าน 2 ชั้นเนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้าต่างเนี่ยเป็นช่องโหว่แทนนะแล้วก็หมู่บ้านริมทะเลสาบนะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพในการชนอะไรเนี่ยครับการชนอ่ะมันได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับการชนอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ map ไชน่าทาวน์นะครับจะมีการนำแผ่นไม้อยู่ตรงโรงแรมเนี่ยครับออกแล้วก็อยู่ตรงร้านเสื้อด้านนอกของร้านเสื้อนะครับแล้วก็จะมีการปรับกระจายแผ่นไม้ครับอยู่ร้านน้ำชาแล้วก็เพิ่มความยาวของแผนที่ให้เหมาะสมครับให้มันไม่กว้างจนเกินไปเนาะแล้วก็ลดจำนวนเครื่องถอดรหัสที่อันตรายนะครับแล้วก็ปรับตำแหน่งของ hunter นะครับไม่ให้เกิดไกลเซอร์จนเกินไปนะแล้วก็ map นี้นะครับจะเข้าโหมด rank เนี่ยในซีซั่นหน้านะแล้วมาครับจริงๆเนี่ยคลิปนี้มันยาวประมาณเกือบ20 กว่านาทีเลยนะผมเนี่ยตัดให้มันสั้นลงครับตัดการใส่ความคิดเห็นบางส่วนออกครับแล้วก็อย่าลืมว่าผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับผมกลัวว่าคลิปมันจะนานเนาะ